โอ้โห วันนี้มาแบบแปลกแนวนะปกติเห็นเสื้อปลายแว่นดำวันนี้บอกเลยว่ามาเปลี่ยน character กันหนึ่งเอาใจวัยรุ่นหน่อยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะ บอกเลยนะ ด้านซ้ายด้านขวานี่คือแล้วแต่ลูกค้าจะมองเลย แต่บอกเลยว่าหล่อเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้มาแพ็คคู่เลยนะครับสำหรับเจ้าสองคันนี้ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส บอกเลยว่าจะมองซ้ายจะมองซ้ายก็หล่อจะมองขวาก็โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากเลยเนาะบอกเลยว่าเอาใจหรือว่าโดนใจสายวัยรุ่นชลบุรีแน่นอนนะเพราะว่าตามท้องถนนตอนนี้ชลบุรีนี่คือจับแจ๊สขับแจ๊สกันเยอะมากนะครับผมนะบอกเลยว่าอืมเป็นที่นิยมของวัยรุ่นชลบุรีเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นสะพานใหม่วัยรุ่นบางแสนบอกเลยว่าขับหรือว่าจอดกันนี่คือเป็นตับเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆมาอีกแล้วนะครับผมนะแพ็คคู่เลยเนาะ บอกเลยว่าลูกค้าจะชอบมุมซ้ายหรือว่ามุมขวาก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมแต่บอกว่าเป็นตัวเกรดเดียวกันเลยนะครับผมสำหรับสองคันนี้นะ พามาดูด้านซ้ายก่อนเลยอะ เอาเป็นสไตล์ใสๆสวยๆหรือว่าเอาเป็นเรียบๆสะอาดๆหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับสีขาวมุกคันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เหมือนกันตัวนี้บอกเลยว่าเป็นล้ออลงล้อลอยนี่คือเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับผมตั้งแต่ด้านหน้าไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับผมกระจังหน้า อาร์ เอส นี่จะไม่เหมือนตัวปกตินะทุกคนจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าบอกเลยว่าหล่อมากเลยสำหรับเจ้าคันนี้เนาะและพอมาด้านล่างตัวนี้บอกเลยว่าจะเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเรียบร้อยและมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยคอสิบหกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตัวนี้กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับตัดกับสีรถสวยมากเลย ตัวนี้บอกเลยว่ามีที่ครอบกันรอยมาให้เนาะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมก็จะดูแบบหรูหราขึ้นมานิดนึงเนาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าต้องการรออ่าปกป้องรอยเล็บหรือว่าการใช้งานต่างๆนะครับผมเนาะและด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ ด้านหลังตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์พร้อมเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยและเสาสัญญาณกันนี้ก็ยังเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะยังไม่เป็น shark fin นะครับผมและด้านหลังก็จะมีแถบโครเมียมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็คำแจ๊สแล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ของเขา อาร์ เอส นะครับผมและที่สำคัญนะไม่ต้องห่วงนะสำหรับแจ๊ส พื้นที่อเนกประสงค์มากเลยนะนี่พับเรียบให้ดูเลยนะครับผมบอกเลยว่าแจ๊สนั้นไม่ใช่รถเก๋งห้าที่นั่งนะทุกคนแจ๊สเป็นรถเก๋งแปดที่นั่งเลยก็ว่าได้นะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะหันหน้าเข้าหากันนี่คือแจกไพ่ได้เลยนะครับผมนะ เอาว่ากันไป นะ บอกเลยว่าสีขาวมุกเป็นสีที่นิยมอีกสีหนึ่งและบอกเลยว่าคันข้างๆถัดมานี่บอกว่าแพ้ สีคือไม่ได้แพ้เลยลูกค้าถามหาเยอะมากพี่มีสีเทาไหมและบอกเลยวันนี้มีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เช่นกันนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับผม แต่วันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยน่าใช้งานสุดๆเลย และเป็นเจ้าของบ้านใช้งานมือเดียวเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมเนาะ และที่สำคัญด้านหน้านี่คือไม่ต้องบอกเป็นเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะไฟ แอล อี ดี เอ่ยไฟตัดหมอกเอ่ยตกแต่งให้เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ และล้ออัลลอยขอบ สิบหก เหมือนกันให้เรียบร้อยทุกคน คันนี้บอกเลยว่าใครชอบสายเทาๆก็อย่าพลาด และกระจกมองข้างก็มาพร้อมกับสีดำอีกเช่นเคยอ่ะเช่นเดิมนะครับผมนะ และด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาพร้อมกับกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ด้านลงด้านหลังตัวนี้ก็บอกเลยว่าเฮ้ยลูกค้าบางคนบอกว่าเอ้าทำไมตัวนี้ได้ shark fin อ่าตัวนั้นนะจะบอกว่าเป็นคันสีขาวตัวนั้นจะเป็นตัวประมาณปี สิบแปด เข้าปี สิบเก้า ก็จะเป็นตัวนั้นอยู่เนาะแต่ตัวนี้ได้เป็นครีบฉลาม shark fin ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่บอกเลยว่ามีอุปอ่ามีปัญหากับการใช้งานไหมหรือว่าอะไรตัวไหนจะดีกว่ากันแต่บอกเลยว่าถ้าลูกค้าบอกว่าอยากให้ตัวนั้นเป็น shark fin ลูกค้าก็สามารถซื้อใส่เองได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวรับสัญญาณปกติเลยและที่สำคัญนะตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยแล้วก็มีโลโก้ อาร์ เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสภาพนี้คือสวยน่าใช้งานทั้งคู่เลยสำหรับเจ้าคันนี้เนาะและอะ ด้านในเป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าเกิดใครดูคลิปเดี่ยวๆก็จะเห็นไปแล้วเนาะแต่นี้มารีวิวคลิปคู่นะครับผมนะตัวนี้จอ touch สกง touch screen อะไรมาพร้อมเบาะลมเบาะหนังหุ้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพวงมาลัย multifunction พร้อมแป้น paddle shift นั่นเองเนาะและรู้สึกว่าเหมือนจะมี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเออสภาพนี่คือสวยใหม่กริบเลยสำหรับเจ้าคันนี้ และบอกเลยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่วัยรุ่นชลบุรีนะวัยรุ่นบางแสนวัยรุ่นสะพานใหม่นะบอกเลยต้องอย่าพลาดเพราะวันนี้เซลล์ปายเปิดโปรจองเด็ดๆโดนๆได้เลยนะครับผมนะแต่ก็บอกให้ชี้นั่งก่อนเดี๋ยวขอนั่งสักครู่นะครับทุกคน อ่ะตรงนี้พอไหม อ่ะ วันนี้บอกเลยว่าเซลล์ปายเปิดโปรจองอีกแล้วสำหรับวัยรุ่นชลบุรีวัยรุ่นสะพานใหม่นะสำหรับโปรจองวันนี้สำหรับแพ็คคู่นี้เท่านั้นนะขออนุญาตเปิดโปรจองที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนทำสัญญาให้ฟรีหนึ่งที่ไม่ว่าลูกค้านะที่ไม่ใช่ไม่ใช่วัยรุ่นชลบุรีไม่ใช่วัยรุ่นสะพานใหม่ไม่ใช่วัยรุ่นบางแสนก็สามารถทำสัญญากับเซลปายได้เช่นกันนะสามารถทำเรื่องจองผ่านออนไลน์มาได้เลยนะครับผมนะได้ที่แฟนเพจร้านไม่ว่าจะเป็น Facebook แฟนเพจเอ่ย TikTok เอ่ย Instagram สามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมและบอกเลยว่ามีพี่ๆพนักงานรอต้อนรับหรือว่าตอบคำถามให้ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมเนาะ ใครที่ชื่นชอบนะเจ็ตฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาจองเข้ามาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สิทธิพิเศษดังนี้เลยหนึ่งออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเลยเออหรือจบอ่าโปรโมชั่นที่สองนะเอานำเหรียญสิบบาทมาแลกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นส่วนลดก็ได้นะครับผมนะบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากมายเลยนะครับผมหรือจะเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อ สามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับผม สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองใครที่บอกว่ารถมือสองเป็นดอกเบี้ยที่แพงหรือว่า ค่อนข้างสูงก็สามารถเลือกรับดอกเบี้ย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อผ่อนดีผ่อนตรงหรือว่าเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนั่นเองนะครับผมนะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับเซลปายบาซ่าก็ขอฝากสองคันนี้ด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องแจ๊ส จี อาร์ อาร์ เอส สีขาวมุกหรือว่าจะเป็นน้องแจ๊ส อาร์ เอส สีเทาคันนี้ก็บอกเลยว่าหล่อทั้งคู่เหมือนกันนะครับผมเนาะแล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลปายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok เอ่ย Facebook เอ่ย YouTube เอ่ย Instagram เอ่ยก็ติดตามให้ครบทุกช่องทางเนาะหรือว่ากดอ่ะกดกระดิ่งไว้ให้ดีๆนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆหรือโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะครับผมเนาะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกันเนาะและอย่าลืมนะครับรถมือสองสภาพดีอย่าลืมนึกถึงสมชายคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เซปายวาซานขออนุญาตลาตัวตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า สามร้อยคันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า สี่สิบ ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย